สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะคู่ฮักสาวอีสานเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักม่วงไปขาย <laughs> นี่บักม่วงเฮา เฮาขายอยู่ อ่า สี่หน่วย สี่หน่วยยี่สิบบาทนะคะ นี่ อันนี้เป็นบักม่วงสามฤดูบักม่วงโชคอนันต์ ทั้งเก็บทั้งเก็บทั้งทายไปนำ มันออกหน่วยดีเพราะว่าเฮาอะ เฮามีน้ำ น้ำนี่เฮาเอาไป ใส่ให้เป็ด เฮาเลี้ยงเป็ดอยู่เลาะอยู่เลาะต้นต้นบักม่วง มันก็เลยออกออกดอกออกอันหน่วยดี นะคะก็ได้อยู่เดะพี่น้องมื้อละแปดสิบมื้อละหกสิบอยู่ เฮาจั่งเฮาเก็บไปขายจั่งซี้ สิไปเก็บต้น ต้นสูงต้น ต้นทางพี้ แล้วสิออกไปข้างนอก เก็บเอาข้างในก่อน นี่หลายหน่วยอยู่เดะพี่น้อง ตอนนั้นมันมีอั่นกระท้อนนำ มีกระท้อน เดี๋ยวเราก็มาเก็บเก็บซุมื้อ เพราะนั้นก็สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง ได้มื้อละหกสิบแปดสิบ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ว่าสิเก็บไป หลายหลายอยู่มื้อนี้ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยส่วนปุ๋ยเนาะค่ะเราก็จะได้ ขี้เป็ดขี้ไก่ อยู่นำคอกเป็ดคอกไก่เรานี่ล่ะใส่เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนาะค่ะพู้นซวมหนึ่งอยู่ทางเทิงพู้นต้องเอาไม้ต่อยเอา อั่นหมู่นี้เพิ่นอยู่ทางนอก ในคอกหม้องนี้ก็เป็นคอกคอกเป็ด นะคอกเป็ดเราก็จะได้ขี้เป็ดขี้ไก่นี่แหละพี่น้องนี่ คอกไก่ ก็ได้ปุ๋ยจากนี่นะคะ คอกไก่ มื้อนี้สิเอาจักแปดสิบบาทเก็บไป เออได้จักหน่วยแล้ว แปดสี่ สี่ถุงถุงละสี่หน่วยประมาณสิบหกหน่วยสี่สี่สิบหกทำได้สิบหกหน่วย อ่าอันนี้ได้สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด อีกห้าหน่วยพี่น้อง ถ้าหน่วยใดบ่สวยเราก็บ่เอาขายให้ลูกค้า ไว้ถ้ากินเอง หน่วยกำลังงามงาม ถ้าปล่อยให้เขาใหญ่กว่านี้เขาก็สิได้ลูกใหญ่กว่านี้อยู่ พู้นอยู่ทางเทิงพู้นพี่น้อง อืม จั่งซี้ สิเฮาก็มาเก็บเอา เลือก เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ไปก่อน หน่วยน้อย หน่วยน้อยเอาไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ได้พอแล้ว ได้พอแล้วพี่น้อง อืม ผลผลิต มื้อนี้ได้แปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยว อั่น คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ก็น่าสิมีให้เก็บเรื่อยเรื่อยอยู่ดอก เพราะว่าหน่วยเพิ่งออกก็มี หน่วยกำลังสิ หน่วย